บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง นามบัตรและคำอธิษฐาน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สองพงศ์กษัตริย์บทที่ยี่สิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่ยี่สิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ครั้งนั้นเฮเซคียาทรงประชวรใกล้จะสิ้นพระชนม์ และอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะบุตรอามอสเข้ามาเฝ้าพระองค์ และทูลพระองค์ว่า พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า จงจัดการบ้านการเมืองของเจ้าให้เรียบร้อย เจ้าจะต้องตายเจ้าจะไม่ฟื้น แล้วเฮเซคียาทรงหันพระพักตร์เข้าข้างฝา และอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงระลึกถึงว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และด้วยสิ้นสุดใจ และได้กระทำสิ่งที่ดีในสายพระเนตรของพระองค์ และเฮเซคียากันแสงมากยิ่ง และอยู่มาก่อนที่อิสยาห์จะออกไปถึงลาน พระวจนะของพระเจ้ามาถึงท่านว่า จงกลับไปบอกเฮเซคียา เจ้านายแห่งประชากรของเราว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของดาวิด บรรพบุรุษของเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้ว เราได้เห็นน้ำตาของเจ้าแล้ว ดูเถิด เราจะรักษาเจ้า ในวันที่สามเจ้า จะเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า และเรา จะเพิ่มชีวิตของเจ้าอีกสิบห้าปี เราจะช่วยกู้เจ้าและเมืองนี้จากมือของพระราชาแห่งอัสซีเรีย และป้องกันเมืองนี้ไว้เพื่อเห็นแก่เราเอง และเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา และอิสยาห์บอกว่า เอาขนมมะเดื่อมาอันหนึ่ง ให้เขาเอามาวางไว้ บนพระยอดนั้น เพื่อพระองค์จะทรงหายเป็นปกติ คุณผู้ฟังครับ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเพิ่งจะเป็นแม่ม่ายเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เธอเริ่มมีความรู้สึกกังวลใจ เธอต้องใช้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่พรากชีวิตของสามีเธอไป เพื่อจะรับเงินจากบริษัทประกัน เธอได้คุยกับตำรวจคนหนึ่งที่ตกลงว่าจะช่วยเหลือเธอ แต่เธอทำนามบัตรของเขาหายไป เธอจึงอธิษฐานวิงวอนขอพระเจ้าให้ช่วยเหลือ และไม่นานหลังจากนั้นขณะที่เธออยู่ที่โบสถ์และกำลังเดินผ่านหน้าต่าง เธอก็เห็นนามบัตรของตำรวจคนนั้นอยู่ตรงที่ขอบหน้าต่างพอดี เธอไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร แต่เธอรู้ว่าเพราะอะไร คุณผู้ฟังครับ เธอจริงจังในการอธิษฐานอย่างมาก ซึ่งก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะฟังคำทูลขอของเรา เปโตรได้กล่าวว่า พระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรม และพระกรรณของพระองค์ทรงสดับคำอ้อนวอนของเขา คุณผู้ฟังครับ พระคัมภีร์ได้ยกตัวอย่างถึงการที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน หนึ่งในนั้นก็คือเฮเซคียา กษัตริย์แห่งยูดาห์ ผู้ทรงประชวรนะครับ พระองค์ได้รับคำทำนายจากอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่าจะทรงสิ้นพระชนม์ กษัตริย์ทรงรู้ว่าควรทำอย่างไร พระองค์ทรงอธิษฐานต่อพระเจ้า และทันใดนั้นพระเจ้าตรัสกับอิสยาห์ให้ไปบอกกับกษัตริย์ว่า เราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าแล้ว และเฮเซคียาก็ได้มีชีวิตอยู่ต่ออีก สิบห้า ปี คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าอาจจะไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเหมือนเรื่องนามบัตรบนขอบหน้าต่างเสมอไป แต่พระองค์ทรงยืนยันกับเราว่าในยามยากลำบากนั้น เราจะไม่ได้เผชิญเพียงลำพัง พระเจ้าทรงมองเห็นเราและทรงอยู่กับเรา และทรงฟังเสียงคำอธิษฐานของเราเสมอคุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ความกังวลที่สุดของคุณนั้นคืออะไรบ้าง และคุณจะมอบสิ่งเหล่านั้นไว้กับพระเจ้า และทูลขอการทรงนำและการช่วยเหลือจากพระองค์อย่างไรและมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอยู่ตรงนี้และทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์เสมอ จึงอธิษฐานและขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ในวันที่ท้อในวันที่ปวดใจ เหมือนไม่มีใครตรงนั้น อยากมีสักคน ที่รักและห่วงกัน แต่เหมือนได้เพียงแค่ฝันไป แต่พระเยซูไม่ทิ้งไม่ห่างไกล พระองค์ยังอยู่ตรงนั้น เป็นแรงกำลัง ที่คอยเคียงข้างกัน ไม่ว่ามันเป็นเช่นไร พระองค์ไม่ทอดทิ้งไม่ได้ห่างไป ใกล้เธอแค่คำอธิษฐานแค่เพียงหลับตา และคุกเข่าลง พระองค์ได้ยินทุกคำที่ฝากไว้ พระองค์จะซับน้ำตาที่หลั่งไหล กอดเธอไว้ในใจของพระองค์ อยากขอให้รู้ในสายตาพระองค์ เธอมีค่ากว่าสิ่งไหน พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์ พระองค์ไม่ทอดทิ้งไม่ได้ห่างไป ใกล้เธอแค่คำอธิษฐานแค่เพียงหลับตา และคุกเข่าลง พระองค์ได้ยินทุกคำที่ฝากไว้ พระองค์จะซับน้ำตาที่หลั่งไหล กอดเธอไว้ในใจของพระองค์ อยากขอให้รู้ในสายตาพระองค์ เธอมีค่ากว่าสิ่งไหน พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์ พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์